พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda Motor ที่ญี่ปุ่น ซึ่งล่าสุดได้มีการแนะนำ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ สีขาวมุกใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบแปด เพิ่มอีกหนึ่งสี จากเดิมที่มีอยู่ สาม สีคือ สีเทา สีดำ และสีแดง รวมเป็นสี่สีครับ โดยสีขาวมุกใหม่ล่าสุดนี้จะมีเฉพาะรุ่นเบรก เอ บี เอส เท่านั้น วางราคาอยู่ที่ แปดแสนหกพันเจ็ดร้อยหกสิบ เยน คิดเป็นเงินไทย สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งร้อย เยนต่อ สามสิบ บาทครับ โดยผลิตทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย คัน วางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนเป็นต้นไปครับ ถ้าเป็น ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ สีเทาเมทัลลิก หรือว่าสีดำเมทัลลิก รุ่น standard เบรกธรรมดานั้น ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน เยน คิดเป็นเงินไทย สองแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ส่วนคันที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้ มันคือ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ลายคาบุกิ Limited Edition มีจำหน่ายเฉพาะที่อินโดนีเซียเท่านั้น ย้อนหลังกลับไปนะครับในช่วงงานโตเกียวมอเตอร์โชว์เดือนตุลาคมปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา Honda Motor ที่ญี่ปุ่นได้มีการเปิดตัวรุ่น ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ รถต้นแบบขึ้นอย่างเป็นทางการ โดดเด่นด้วยดีไซน์แบบ Aggressive ก็หมายถึงมีความก้าวร้าว แหลมคม และดุดัน เป็นครั้งแรกของ Honda ในตระกูล สองร้อยห้าสิบ ซี ซี ที่ออกแบบมาในลักษณะแบบนี้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่มีเรือนไมล์แบบดิจิตอล มีโหมดขับขี่ คันเร่งแบบ Throttle by Wire หรือลิ้นปีกผีเสื้อไฟฟ้า พร้อมด้วย Upside Down หน้า กระบอกสีทองอย่างโดดเด่น หลายคนติดตามกระแสข่าวมาอย่างต่อเนื่อง จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา สอง ปีครึ่ง ที่เราได้มีการติดตามกระแสข่าวมาอย่างใกล้ชิด และในขณะเดียวกันนั้นนะครับ หลังจากการเปิดตัวของงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ไปเรียบร้อยแล้วเป็นเวลา สิบ เดือน Astra Honda ที่อินโดนีเซียก็ได้มีการเปิดตัว ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เปิดจองเป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะครับ ทำตัวเลขการจับจองได้สูงถึง หนึ่งพันหกร้อย คัน กับราคาค่าตัว หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แฟนคลับ Honda ที่อินโดนีเซียได้ขับขี่กันตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับถึงวันนี้เป็นเวลา หนึ่ง ปีครึ่งแล้ว แต่ปรากฏว่ากระแสข่าวของ ซี บี อาร์ สามร้อย ดับเบิลยู อาร์ ในเมืองไทยนั้นดูเหมือนจะเงียบหายไป มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย หลายคนบ่นเสียดายกันอย่างมากครับว่า ซี บี อาร์ สามร้อย ดับเบิลยู อาร์ นั้นจะไม่ได้แจ้งเกิดในเมืองไทยอีกต่อไป จากการก่อติดความเคลื่อนไหวมาอย่างใกล้ชิด ยืนยันกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่า โปรเจกต์ของ ซี บี อาร์ สามร้อย ดับเบิลยู อาร์ นั้นถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่เฝ้ารอคอย ต้องบอกเลยครับว่าไม่ต้องรออีกต่อไป เพราะขณะนี้ทิศทางตลาดมีการเปลี่ยนทิศไปอย่างมากมาย และหลายคนนะครับอยากให้นำ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ จากอินโดนีเซียเข้ามาสู่ตลาดเมืองไทย คำตอบก็คือเป็นไปไม่ได้ครับ ปัจจุบันนี้อินโดนีเซียนะครับผลิตจำหน่ายในประเทศตัวเอง และส่งบางประเทศในอาเซียนเท่านั้น ญี่ปุ่นนะครับยังไม่ให้การยอมรับสินค้าจากอินโดนีเซีย ตั้งแต่มีการเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับ ญี่ปุ่นได้มีการผลิตขึ้นมาเอง โดยใช้โรงงานที่ญี่ปุ่นนะครับประกอบและผลิตขึ้นมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเองก็ยังไม่วางใจสินค้าจากอินโดนีเซียเท่าไหร่นักเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการประกอบความประณีตในการผลิตและมาตรฐานต่างๆที่ยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากว่าการเปิดตัวของ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ที่ญี่ปุ่นนั้นเปิดจองเพียงสามวันนะครับมียอดจองสูงถึงกว่า สามพันเจ็ดร้อยสิบสี่ คันเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นจึงได้มีการลงทุนผลิตขึ้นมาใหม่โดยใช้โมของตัวเองนะครับอีกชุดหนึ่งซึ่ง Honda Motor มองแล้วว่ามีความคุ้มค่าเพราะแต่เดิมนั้นวางแผนผลิตเพียงแค่ สามพัน คันต่อปีและการเปิดจอง สาม วันในช่วงกลางเดือนเมษายนเมื่อปีที่แล้วยอดจองสูงถึงกว่า สามพันเจ็ดร้อย คันเพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ Honda Motor จะไม่นำเข้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ จากอินโดนีเซียครับ แฟนคลับ Honda ที่ญี่ปุ่นได้ขี่ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมานับถึงวันนี้เป็นเวลา สิบ เดือนพอดี สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ จะไม่มีการนำเข้าจากอินโดนีเซียสู่ตลาดเมืองไทยและ ซี บี อาร์ สามร้อย ดับเบิลยู อาร์ นั้นปิดฉากการพัฒนาไปอย่างสิ้นเชิงณขณะนี้ Honda หันมามุ่งเน้นตัว ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะครับเพื่อผลักดันตลาดและท้าชนกับ Ninja สี่ร้อย ด้วยอาศัยความได้เปรียบกับเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าถึง ห้าร้อย ซีซี โดยชูจุดขายว่ามันคือบิ๊กไบค์คันแรกของผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์คนไทย หลายคนสงสัยเรื่องใบขับขี่บิ๊กไบค์ว่าทำไมต้องเริ่มต้นที่มากกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไป เหตุเพราะว่าผู้ผลิตสี่ค่ายญี่ปุ่นนั้นได้มีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมากับกรมการขนส่งทางบก ว่าใบขับขี่บิ๊กไบค์นั้นจะเริ่มต้นที่เครื่องยนต์กี่ซีซีขึ้นไป สรุปก็คือมากกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปครับนั่นก็หมายความว่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอฟ จะเป็นบิ๊กไบค์ต้องมีการทำใบขับขี่ใหม่ แต่ว่า Ninja สี่ร้อย นั้นนะครับไม่ต้องทำใบขับขี่ใหม่ เพียงแต่ว่านะครับยังไม่มีการประกาศบังคับใช้เรื่องใบขับขี่บิ๊กไบค์แต่อย่างใด ดังนั้นต้องรอกันต่อไปครับว่าอนาคตจะมีการประกาศบังคับใช้เมื่อไหร่ หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของการใช้แรงม้าเป็นตัววัดใบขับขี่บิ๊กไบค์ก็เป็นได้ในอนาคต ความเคลื่อนไหวของ Ninja สองห้าศูนย์ ที่อินโดนีเซียนั้นต้องบอกเลยครับว่าขณะนี้ดูเหมือนจะเสียเปรียบ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ เป็นอย่างยิ่ง และถ้าหากว่า วาย แซด เอฟ อาร์ ยี่สิบห้า โฉมใหม่เปิดตัวมาด้วย Upside Down หน้าแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่า สปอร์ต สองร้อยห้าสิบ ซีซี นั้น Ninja สองห้าศูนย์ จะเสียเปรียบเป็นอย่างมาก แต่ว่าการเปิดตัวของ Ninja สี่ร้อย กับการล้างกระดานสปอร์ต สามร้อย ซีซี ในเมืองไทยนั้นต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก วาย แซด เอฟ อาร์ สาม โฉมใหม่จะสามารถต่อกรกับ Ninja สี่ร้อย ได้หรือไม่ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ สามร้อย รุ่นใหม่นะครับที่จะมีการเปิดตัวในปลายปีนี้ จะกล้ามาท้าชนกับ Ninja สี่ร้อย หรือเปล่า ส่วน ซี บี อาร์ สามร้อย ดับเบิลยู อาร์ นั้นถอยฉากไปเรียบร้อย Honda หันมาผลักดัน ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ออกมาท้าชน Ninja สี่ร้อย แทน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ